สวัสดีค่ะทรายค่ะ 34 แล้วค่ะ สิวผดสิวอุดตัน ผิวแพ้ง่ายค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเข้าสู่วัยเลข 3 แล้ว แน่นอนค่ะ เรื่องปัญหาริ้วรอยก็ตามมาเห็นที่ชัดมากขึ้นเลยค่ะ เคยค่ะ เคยไปหาหมอค่ะ ก็ทำทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกดสิว ฉีดสิวอะค่ะ แต่มันก็ไม่เคยหายขาดเลยอะค่ะทำทุกอย่างละ กังวลทุกเรื่องเลยค่ะ ปัจจุบันนะคะทรายใช้ชุดบำรุงผิวที่นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกา ภายใต้ชื่อแบรนด์ Luminesce ค่ะ 2 เดือนแรกก็รับรู้ได้เลยค่ะ ถึงการเปลี่ยนแปลงผิวมันแบบมันสมบูรณ์มากๆ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ ผิวก็กระชับขึ้นนะคะริ้วรอยร่องลึกตีนกาพวกนี้ค่ะ คือมันดีขึ้นหมดผิวมันฟูขึ้น รู้สึกได้เลยว่าแบบผิวหน้าเราอ่อนเยาว์ค่ะ ถ้าคุณอยากหน้าใส ไร้ริ้วรอย แลดูอ่อนกว่าวัย แล้วเจอกันค่ะ